แอ็คจับตัวอะไรมา
เนี่ย
อี แมงสาบตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้
เฮ้ยไม่เอา แอ็คเอามันหล่นเลยเห็นไหมนั่นน่ะ แอ็คเห็นมันเนี่ยเขาบอกแล้วให้รีบไปทิ้งอ่ะ แต่การมัน
ทำไงดีอ่ะ
จับมันโดดร่มเลย แอ็คจับมัน
มันจะออกมาแล้ว
แอ็คจับมันโดดร่มเลยเนี่ยทิ้งลงชั้น3ไป ไปไหนอ่ะ แอ็ค แอ็ค เอามันโดดลงหน้าต่างไปเลย <laughs>